มาใส่เพราะว่าเมื่อกี้นี่ เดินไปซื้อของแล้วตากฝนเนาะค่ะ ฝนตกลิ่นๆก็เลยใส่หมวกใส่แล้วก็บ่ถอด <laughs> แล้วเธอจะเสียใจ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆจ้า <laughs> เนาะ ยอดกฐิน หมูยออุบลแผ่นใหญ่ๆ กินไปกินมากับเผ็ดเอาเด้อบัดนี้ แล้วเธอจะรู้สึก วันใดสำนึกลิ่นๆแล้วก็นอนหลับสบาย แล้วเธอจะรู้สึก วันใดสำนึก แบบที่ว่า แต่ยอดกฐิน มาใส่เพราะว่าเมื่อกี้นี่ เดินไปซื้อของแล้วตากฝนเนาะค่ะ ฝนตกลิ่นๆก็เลยใส่หมวกใส่แล้วก็บ่ถอด <laughs> เปรี้ยว มื้อนี้เป็น แบบ ไม่กล้วยสุก ไม่กล้วยสุกถึงแก้เผ็ด เหลือจากห่อข้าวต้ม นอกจากเส้นขนมจีนแล้วยังมีเส้นมาม่าค่ะเพื่อนๆจ๋า ยังอร่อยค่ะเพื่อนๆรสเด็ด จากครัว ได้กินส้มตำเผ็ดๆคือสิส่วงเห็นไหม ค่ะเพื่อนๆจ้า ไปแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆเผ็ด จังสี่มันจังส่วงเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย บ่ได้กินเอ้ยบ่แม่นบ่ได้กินเนาะ อันบ่ได้ไปซื้อขนมเส้น ไม่กล้วยสุก ไม่กล้วยสุกถึงแก้เผ็ด เหลือจากห่อข้าวต้ม ยอดกฐิน หมูยออุบลแผ่นใหญ่ๆ ผมพูดได้ว่าได้กินกาแฟกะแต่กาง่วงปวดหัว อันนี้ก็ บ่ได้กินส้มตำ ก็บ่มีกำลังเป็นง่วงๆคือกัน นอกจากเส้นขนมจีนแล้วยังมีเส้นมาม่าค่ะเพื่อนๆจ๋า ยังอร่อยค่ะเพื่อนๆรสเด็ด จากครัวลิ่นๆแล้วก็นอนหลับสบาย ได้กินส้มตำเผ็ดๆคือสิส่วงเห็นนะ แล้วเธอจะเสียใจ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า เนาะ ค่ะเพื่อนๆจ๋า ไปแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆเพชร จังสีมันจังส่วงเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย บ่ได้กินเอ้ยบ่แม่นบ่ได้กินเนาะ อันบ่ได้ไปซื้อขนมเส้น แล้วเธอจะเสียใจ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า เนาะ เป็นสีทรงบ่ส่วงค่ะเพื่อนๆ เป็นสีง่วงๆเป็นสีไม่เมื่อย เปรี้ยว เมื่อนี้เป็น แบบ ก็เลยไม่เส้นมาม่าก็เลยลวกเส้นมาม่าใส่ วุ้นเส้นก็ได้ค่ะเพื่อนๆ วุ้นเส้นก็แซ่บ บ่ได้กินเอ้ยบ่แม่นบ่ได้กินเนาะ อันบ่ได้ไปซื้อขนมเส้น ก็เลยไม่เส้นมาม่าก็เลยลวกเส้นมาม่าใส่ วุ้นเส้นก็ได้ค่ะเพื่อนๆ วุ้นเส้นก็แซ่บ คันบ่ได้กินมันเป็นแบบนั้นเลยค่ะ คันกินแล้วก็ฟินเพื่อนๆมื้อนี้มีหมวกมา เป็นเมนูที่ขาดบ่ได้คือส้มตำอีหลี เอาเพื่อนๆจ้า ไปแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆเพชร จังสีมันจังส่วงเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย ยอดกฐิน เพื่อนๆจ้า ไปแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆเพชร จังสีมันจังส่วงเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย แล้วเธอจะรู้สึก วันใดสำนึก เป็นสีทรงบ่ส่วงค่ะเพื่อนๆ เป็นสีง่วงๆเป็นสีไม่เมื่อยลิ่นๆแล้วก็นอนหลับสบาย ค่ะ มันอยู่กับเฮามักเนาะกันคนมักเส้นเส้นนั้นก็แซ่บไหมค่ะเพื่อนๆแล้วเธอจะรู้สึก วันใดสำนึก กินไปกินมากกับเพชรเอาเด้อบัดนี้ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า ขอบคุณ ผู้สนับสนุนและก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณ กำลังใจดีๆครับบ่ได้กินเอ้ยบ่แม่นบ่ได้กินเนาะ อันบ่ได้ไปซื้อขนมเส้น ตำเส้นเล็ก บันเลยค่ะ บ่ได้กินเอ้ยบ่แม่นบ่ได้กินเนาะ อันบ่ได้ไปซื้อขนมเส้น สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่พิมพ์มานำเสนอ ส้มตำ แล้วก็มาม่าค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆจ้า ไปแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆเพชร จังสีมันจังส่วงเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย เป็นเมนูที่ขาดไปเลยคือส้มตำอีหลี เพิ่นเอามะกอกมาฝากเพิ่นเมื่อบ้านค่ะเพื่อนๆ มะกอกดิบ ค่ะ มันอยู่กับเฮามักเนาะกันคนมักเส้นเส้นนั้นก็แซ่บไหมค่ะเพื่อนๆ กินไปกินมากกับเพชรเอาเด้อบัดนี้ กินส้มตำกินทุกมื้อแล้วก็ ติด เมื่อไรกินก็คือกาแฟแหละค่ะเพื่อนๆยอดกฐิน ค่ะ มันอยู่กับเฮามักเนาะกันคนมักเส้นเส้นนั้นก็แซ่บไหมค่ะเพื่อนๆแต่ยอดกฐิน แต่ยอดกฐิน กินไปกินมากับเผ็ดเอาเด้อบัดนี้ คันบ่ได้กินมันเป็นแบบนั้นเลยค่ะ คันกินแล้วก็ฟินเพื่อนๆมื้อนี้มีหมวกมา กินส้มตำกินซุมื้อแล้วก็ ติด เมื่อไหร่กินก็คือกาแฟแหละค่ะเพื่อนๆพิมพ์วันนี้มีมะกอกค่ะเพื่อนๆแต่เสียดายมะกอกไม่สด เอ้ยมะกอกไม่สุก <laughs> มะกอกดิบ เปรี้ยวมาก แบบที่ว่า